เจ้าหน้าที่ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตสามและเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา นะครับลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบเหตุนั่งร้านก่อสร้างถนนสะพานวงแหวน จุดโคกสูงตำบลโคกสูงอำเภอนคร ในพื้นที่นครราชสีมานะครับพังถล่มลงมาจนทำให้คนงานได้รับบาดเจ็บเก้าคนครับ จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยคนงานกำลังทำงานเทคอนกรีตอยู่นะฮะ เป็นการเทคอนกรีตโครงสร้าง พื้น ส่วนบนของสะพานยกระดับคู่ขนานกับทางสายหลัก บริเวณส่วนที่ข้ามทางหลวงสองศูนย์ห้า โดยคนงานนะครับกำลังทำงานบนสะพานแล้วก็กำลังรอเกลี่ยปูนซีเมนต์ที่เทอยู่ฮะ ระหว่างนั้นนะครับรถเครนที่ยกคอนกรีตเทบนสะพานเนี่ยไปเกี่ยวกับเสานั่งร้านค้ำยันสะพาน ทำให้นั่งร้านนะครับพังถล่มลงมาครับแล้วก็ทำให้มีแรงงานได้รับบาดเจ็บเก้าคน ประกอบด้วยชาวเมียนมาหนึ่งคนแรงงานชาวกัมพูชาเจ็ดคนแล้วก็แรงงานไทยหนึ่งคน ขณะเดียวกันนะครับแขวงทางหลวงนครราชสีมาก็ได้มีการรายงานให้กับกรมทางหลวงทราบแล้ว ซึ่งขณะนี้คือว่านายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวง ได้สั่งการนะครับว่าให้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุที่ชัดเจนนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะฮะ